ตลอดระยะเวลา 19 ปีที่ผ่านมา จังหวัดอุบลราชธานี ได้น้อมนำโครงการ To be Number One มาช่วยในการดำเนินงานและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืน ภายใต้ 3 ยุทธศาสตร์หลักของโครงการ กำหนดเป็นโรดแมปในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์สู่ความสำเร็จจังหวัดระดับเพชร ปี 2564 ได้พัฒนาองค์ความรู้และนวัตกรรม เพื่อใช้ในการขยายเครือข่ายให้เกิดความยั่งยืน 4 เรื่อง ดังนี้ 1. นวัตกรรม Grab Delivery To be Number One โดยโรงเรียนปทุมพิทยาคมได้ใช้ลายเดียวเบอร์เดียว เพื่อให้บริการคำปรึกษาช่วยเหลือสมาชิก และขยายการจัดตั้งชมรมในโรงเรียนมัธยมศึกษา มี 4 บริการดังนี้ บริการที่ 1 Grab Friend for You เราคือเพื่อนของคุณ รับปรึกษาปัญหาต่างๆของสมาชิก บริการที่ 2 Grab Just Say No อยากเลิกยาโทรมา เป็นการให้คำปรึกษาเลิกยาเสพติด บริการที่ 3 Grab I Can Do เรารู้คุณทำได้ หาพื้นที่ให้สมาชิกได้แสดงความสามารถอย่างสร้างสรรค์ บริการที่ 4 Grab I Want to be Number One ขยายเครือข่ายจัดตั้งชมรมในสถานศึกษา ระดับมัธยมศึกษาในจังหวัดอุบลราชธานี ผลลัพธ์ที่ได้ พบว่าสมาชิกใช้บริการจำนวน 500 คน 1,325 ครั้ง มีการจัดตั้งชมรมในโรงเรียนมัธยมศึกษาจำนวน 25 ชมรม 2. นวัตกรรมผูกเสี่ยวชวนหมู่ทำดี To be Number One ซึ่งแกนนำ To be Number One อำเภอตาลสุมใช้กุศโลบายผูกเสี่ยวของชาวอีสาน เพื่อสัญญาเป็นเพื่อนรักกันช่วยเหลือให้กำลังใจและชักชวนทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์ เพื่อให้เยาวชนมีความรู้และห่างไกลยาเสพติด ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนำนวัตกรรมไปขยายในชุมชน 25 อำเภอ เกิดการสร้างเครือข่ายแกนนำในชุมชนจำนวน 1,250 คน จากการติดตามเยี่ยมหลังเข้าร่วมกิจกรรม 2 ครั้ง พบว่าเด็กเยาวชนกลุ่มเสี่ยง มีพฤติกรรมไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขจำนวน 763 คน คิดเป็นร้อยละ 61 3. นวัตกรรม To be Number One Mobile จากการดำเนินงานโครงการใครติดยายกมือขึ้น มีการติดตามเยี่ยมผู้เข้ารับการบำบัดครบแล้ว แต่กลับไปเสพซ้ำจำนวน 147 คน เพื่อกลับเข้ารับการบำบัดอีกครั้ง โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดอุบลราชธานี ได้ออกติดตามช่วยเหลือเพื่อให้กำลังใจ ให้ความรู้เรื่องการบำบัดยาเสพติดแก่ชุมชน และประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องส่งเสริมอาชีพให้ผู้บำบัดได้กลับมาอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุข ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น พบว่าผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน 147 คนกลับเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาจนครบ และไม่กลับไปเสพซ้ำจำนวน 130 คน คิดเป็นร้อยละ 88.44 4. นวัตกรรม Land Strong Model สู่การแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืน โดยชมรม To be Number One มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับเยาวชนให้ห่างไกลยาเสพติด 1. Leader Strong พัฒนาแกนนำให้เข้มแข็ง 2. Audience Strong พัฒนาสมาชิกให้เข้มแข็ง 3. Network Strong พัฒนาเครือข่ายให้เข้มแข็ง 4. Technology Applying ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยในการแก้ไขปัญหาในเยาวชนกลุ่มเสี่ยง ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น สมาชิกได้พัฒนาศักยภาพเป็นแกนนำ TO BE NUMBER ONE เพิ่มขึ้น ให้มีประสิทธิภาพในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดร้อยละ 95.6 จากการถอดบทเรียนนวัตกรรมทำให้มีองค์ความรู้ 3 เรื่อง ดังนี้ 1. ปัจจัยสู่ความสำเร็จการดำเนินงานจังหวัด TO BE NUMBER ONE ด้วยหลัก 4C ดังนี้ 1. Shift ผู้บริหารเป็นผู้ที่มีความสำคัญและสนับสนุนการดำเนินงาน ประกาศเป็นวาระสำคัญของจังหวัด มีนโยบายที่ชัดเจนให้ทุกหน่วยงานถือปฏิบัติ และมีการติดตามผลการดำเนินงานทุกเดือน 2. Cooperation มีการประสานความร่วมมือภาคีเครือข่ายภาครัฐเอกชน เพื่อขยายเครือข่ายการจัดตั้งชมรม TO BE NUMBER ONE และจัดทำคู่มือเพื่อใช้ในการดำเนินงาน 3. Continuous ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง โดยชมรมมีการสร้างนวัตกรรมและองค์ความรู้ใหม่ เพื่อให้เกิดการพัฒนาศักยภาพของชมรมที่ยั่งยืน 4. Concentration ความมุ่งมั่นตั้งใจในการดำเนินงาน เพื่อนำไปสู่เป้าหมายที่กำหนดไว้ โดยกำหนดตัวชี้วัดการดำเนินงานทุกระดับ จากองค์ความรู้ 4C พบว่ามีการจัดตั้งชมรมเพิ่มขึ้น 43 ชมรม และมีการขับเคลื่อนอำเภอ TO BE NUMBER ONE ทุกอำเภอ 2. องค์ความรู้ 4 ช จากการถอดบทเรียนนวัตกรรมผูกเสี่ยวชวนหมู่ทำดี TO BE NUMBER ONE เกิดองค์ความรู้ 4 ช ได้แก่ 1. ช ชักชวน เป็นกิจกรรมที่นักเรียน TO BE NUMBER ONE ชักชวนเพื่อนที่มีพฤติกรรมเสี่ยง ร่วมทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์ 2. ช ชื่นชม โดยหาจุดเด่นหรือข้อดีของสมาชิกและยกย่องชื่นชม เพื่อให้เยาวชนมีความภาคภูมิใจ ฝึกให้กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกในทางที่สร้างสรรค์มากขึ้น ชที่ 3 เชียร์ให้กำลังใจสร้างแรงจูงใจในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและปัจจัยเสี่ยง ชที่ 4 เชิดชู มอบเกียรติบัตรเชิดชูเยาวชนคนทำดี ให้เยาวชน และมอบเกียรติบัตรเชิดชูครอบครัวทำดี ให้แก่ครอบครัวเยาวชนที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด 3. ท่าไหโมเดล จากการถอดบทเรียน นวัตกรรม TO BE NUMBER ONE Mobile ช่วยให้ผู้เข้ารับการบำบัดรักษายาเสพติดในโครงการใครติดยายกมือขึ้น ไม่กลับไปเสพซ้ำ โดยใช้ชุมชนท่าไหอำเภอเขื่องใน เป็นพื้นที่ต้นแบบในการแก้ไขปัญหาฟื้นฟูแบบชุมชนบำบัด ซึ่งพบว่าสามารถแก้ไขปัญหาผู้กลับไปเสพซ้ำ ให้เข้ารับการบำบัดครบชุมชนให้การยอมรับ และให้โอกาสกลับมาใช้ชีวิตในชุมชนได้อย่างปกติสุขจึงได้นำองค์ความรู้ท่าไหโมเดล ไปขยายผลสู่ชุมชนที่มีปัญหายาเสพติดอีกจำนวน 14 ชุมชน จังหวัดอุบลราชธานีมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะขับเคลื่อนการดำเนินงานภายใต้โครงการ TO BE NUMBER ONE พัฒนาและขยายเครือข่ายไปยังชุมชน สถานศึกษา สถานประกอบการ เพื่อให้เยาวชนจังหวัดอุบลราชธานีเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด ตามพระปณิธานของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี